สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพาเจอามาเดินเล่นที่ บึงสีฐานนะครับ แล้วอาคารกาญจนาภิเษกครับ วันนี้เราอยู่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น ศาลาพระราชทานแห่งใหม่นะครับ ก็ นักศึกษารุ่นใหม่ๆก็จะมารับปริญญาที่นี่นะครับ เริ่มตั้งแต่รุ่นรุ่นผมนะฮะรุ่นที่สามสิบสองนะครับ งานรับปริญญาที่ขอนแก่นก็เพิ่งจบไปนะครับ เมื่อวันที่สิบสาม สิบสี่ธันวานะฮะ นี่ครับ บรรยากาศช่วงเย็นนะฮะช่วงเย็นก็จะ นี่ครับอากาศดีครับตรงนี้ นะก็จะมี นักเรียนนักศึกษานะครับ แล้วก็ประชาชนทั่วไปก็จะมาออกกำลังกายกันเยอะนะครับ ตรงนี้ สวยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านนั้นกันครับ เข้ามาข้างในกันแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนช่วงเย็นๆนะก็จะมี เป็นคนมาออกกำลังกายเยอะเลยนะครับ มีรถจอดเป็นแนวเลยนะ นะครับ ก็จะเป็นทางวิ่งแบบนี้นะครับ รอบรอบบึงสีฐานนะครับ ฝั่งกาญจนาภิเษก นะ ครับ ก็จะมีสนามนะครับ กั้นเป็นส่วนนะฮะ ลูกเล็กเด็กแดงครับ นะ มาเล่นสเก็ตก็มีนะครับ แล้วก็เล่นว่าวกันนะครับ ช่วงนี้ นะครับ ดูเผินๆนี่ก็เหมือนสนามหลวงกันนะครับ ไปด้านนั้นนะครับ ด้านนั้นก็จะเป็นบึงสีฐานนะครับ ซึ่ง อรอบบึงเนี่ยก็จะมีที่นั่งนะครับ ให้นั่งชม บึงสีฐานนะครับ อันนี้ถ่ายจาก มุมบึงสีฐานนะครับ ก็จะเห็นแนวต้นสนด้วยนะฮะ เรียงรายครับ ก็อย่างที่บอกที่คลิปที่แล้วนะครับ ว่าต้นสนเนี่ย ก็เป็น สัญลักษณ์คู่สีฐานนะครับ มาตลอดนะ มีในเพลงเชียร์กลางแล้วด้วยนะครับ อ่านี่นะครับก็จะมีร้านขายว่าวอยู่นะฮะ นะครับ อยู่ตรงนี้ก็ให้ น้องๆนะครับ เด็กๆเล่นกันนะครับ <laughs> สนุกครับกลายเป็น สวนสาธารณะของครอบครัวนะครับ ก็มาพักผ่อนหย่อนใจกันครับชาวมขครับ ไปออกกำลังกายด้วยนะครับลู่วิ่งด้วยนะ มาแล้วครับ เจ อาร์ ฮะ กับคุณแม่ครับวันนี้มาด้วยได้ว่าวมาตัวหนึ่ง อ่ะไปไปแล้วครับได้แล้วครับเด็ก ได้ว่าวไปตัวหนึ่งฮะไปแล้วคุณแม่พาไปแล้วครับ เด็กไปไหนไม่รู้ครับแม่เล่นเองแล้วครับตอนนี้ <laughs> เออ เนี่ย มาแล้วครับมาแล้วครับ มาทวงคืนแล้ว <laughs> อ่านี่ครับ สังเกตนะครับตรงกลางขาวๆเล็กๆนะฮะโรนัลโดน้อยครับฟิตจริงๆไล่บอลกับเจ้าของนะ <laughs> อ่าไปแล้วครับ <laughs> ไม่ใช่ลิงชิงบอลนะครับหมาชิงบอลนะ <laughs> แหมฟิตจริงๆครับวิ่ง เอาเจอาไปมั่วเขาเลยครับวิ่งตรงนั้นระวังพี่เขาเตะบอลลูก <laughs> เอาเจอาไปจนได้ครับพาวงไปอีกแล้ว อันนี้ก็สาย นี่ฮะเสื้อฟ้านี่ครับสายป่วนครับวิ่งไปเรื่อยครับทั่วไปหมดครับตอนนี้ มันก็แหละ อันนี้จะเป็นจะเป็นลู่วิ่งด้านในนะครับ ก็จะเป็นรอบในนะฮะรอบในก็จะอยู่ชิดกับริมบึงเลยนะครับ ถ้าฟิตๆหน่อยก็รอบนอกครับ นะครับเป็นลู่วิ่งรอบนอกด้านนู้นนะฮะตรง ดูฮะตรงต้นสนนู่นนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นบึงสีฐานนะครับ ฝั่ง บ้านสีฐานนะฮะ ครับ ตอนนี้ก็มีทำเป็น เป็นบล็อกทางเดินนะครับ นะครับแล้วก็มีคนมา เล่นด้านนี้เหมือนกันนะครับออกกำลังกายด้านนี้เหมือนกันแต่ไม่จะไม่เยอะสู้ด้านฝั่งอาคารกาญจนาภิเษกนะครับ ซึ่งก็ยัง ยังไม่เปลี่ยนเยอะนะครับก็จะมีพวก นะครับมีเสาไฟสปอตไลท์พวกนี้ครับที่เพิ่มขึ้นมานะสมัยผมเรียนก็จะไม่มีนะแต่ว่าก็จะเป็นสนามหญ้าอย่างนี้แหละครับเตียนๆนะครับส่วนทาง ทางรถวิ่งนะครับทางมอเตอร์ไซค์วิ่งตรงรอบบึงตรงนั้นก็ยังยังไม่มีเป็นทางลาดยางหรือเป็นบล็อกอย่างนี้นะฮะ ก็จะเป็นดินแดงอยู่ นะครับ ก็ช่วงเย็นๆครับความทรงจำสมัยก่อนก็ นะครับตรงนี้ก็จะมี อ่านะครับบริเวณสนามหญ้าตรงนี้นะครับก็จะมีร้านส้มตำมานะครับเป็นรถเข็นนะครับเพียบเลย นะครับแล้วพวกเราก็สมัยนั้นก็จะขี่มอไซค์กันมาเล่นแถวนี้นะ ช่วงเย็นๆแล้วก็จะซื้อส้มตำนะครับแล้วก็นั่งกินกันริมบึงตรงนี้นะ นะครับดูพระอาทิตย์ตกดินไป นะครับ ตอนนี้ก็คง เขาคงจะไม่ไม่ไม่ให้เข้ามาขายของนะครับเพราะเข้าใจว่ามันมันจะเป็นเรื่องเพราะตอนนี้คนเรา นักศึกษาแล้วก็คนในมหาลัยนี้เยอะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมาขายของตรงนี้ด้วยก็คงจะมีปัญหาเรื่องขยะนะครับ